สวัสดีวิดีโอไม่ก็ไม่มีเค เย้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดู คลิปแบบเต็มหน้าจอ โอ้ยคุณไปที่ YouTube คุณจะเห็นคลิปผมใช่ไหมครับ กดไปที่ นี่แล้วก็ ปึ๊บนี่แล้วก็กด ตรงนี้ แบบเต็มหน้าจอมันก็จะเป็นหน้าจอของคุณเอง เหมือนเราเล่นเลยนะครับแต่หน้าจอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดหน้าจอใครเนี่ยหน้าจอผมไม่ชัดก็ขอโทษเป็น อย่างนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นเกมกันด้วยครับ เป็นเกมอะไร ก็เป็นเกมโจรสลัดนะครับผมเพิ่งโหลดมาสักแป๊บหนึ่ง เข้าเกมแล้วจะเข้าเกมแล้ว <laughs> เข้าเกมละ เร็วๆตี มันนกคาบเงินด้วย นกคาบเงิน นกคาบเงิน เข้าสักทีได้ไหมเนี่ย เข้าแล้ว โอ้ ผมเป็นตัว นกครับ วันนี้ก็จะมาหาตังอัปเกรดฐานของเราเอง ยิงปืนโถย ได้เลย โอ้โห 100M 10M เอ้ย 10K เฮ้ยเอาโจสลัดโอ้ 1,000 เอง ยิงปืน ชอบกันเลย สำหรับยิงปืน หมันไส้จระเข้วะ แม่งไปเลย อ้าว ไม่เกาะป้องกัน เหลือ5 ครั้ง ยิงปืน เย้ได้กลับป้องกัน25 M ไว้ ครั้งสุดท้าย 1,000โถ ไปที่เกาะของเรา ไปที่ฝั่งของ การอัปเกรด เราจะอัปเกรดฐานทัพ มันมีอะไรอัปเกรดแล้วอ่ะ อะไรไม่เอา ซื้อได้นี่เอาเลย แล้วทำไมเราไปไม่ได้ ไม่สร้างเสร็จเหรอ ฮ่าฮ่าดูคลิปเพื่อนี่ ผมจะปิดเสียง หนึ่งครั้ง กินไก่ ลบหมด กด แล้วผมก็จะมาเล่นเกมอะไรต่อดีนะ เกมสักทีดีกว่า ผมเหลือเวลาอีกไม่น้อยแล้วแค่15 นาทีผมก็จบคลิปแล้ว ไม่ต้องรอเลยสี่ รอชาติหน้าแหละ แล้วจะปล่อยไว้ที่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บค่อย จะมาเล่นเกมนี้กันเลยทหารเสร็จแล้วมั้ง ไม่รู้สิ ดื้อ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  ให้ตัวขี่หมูนี่หว่า โอ้ยเน็ตช้า ก็เน็ตก็ ทำไมเป็นอย่างนี้ เหนื่อยได้ พอเหลือคน อีกหนึ่งคน ดูได้มันจะได้ 9 7 6 5 4 3 2 1ไปลุยกันเลย ไปดูการถ่ายทอดสดของการต่อสู้กันเลย แจ็คอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่เขาเล่น เคยเล่นนะ โอ้โหตีไม่กี่ทีก็ตายแล้ว อุ้ยลงทหารหน่วยด้วย เลยมันเลยสหาย ไปก็ไม่ช่วยอะไรครับ ปล่อยให้มันสู้ไปอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ไปตีไอ้พวกชาวบ้าน อ่อนมา เก่งไป โอ้เจ้ เยอะไป เนี่ยแหละ ไอ้พวก ตีตูด เลยมันเลยสหาย ชนะแล้วครับ วันนี้ก็ขอตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ โอ้โห สนุกมากเลยครับ สนุกเหรอ คงจะสนุกเนาะ แต่คราวหน้าผมไม่ยอมแพ้แน่ผมจะเก็บพรรคพวก อัปเกรดไอ้นี่ งั้นอัปเกรดเลย ต้อง1 ชั่วโมงกว่าแล้ว ครั้งหน้าผมจะแคสเกมอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ใครล่ะ มาครับอะไรอ่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นไร อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์ พอแล้วครับ ส่วนวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ What the fuck ไปละ บ๊ายบาย